สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอสมายทีสวิตนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องตัวงานนะครับ เปลี่ยนจอใน MacBook Pro นะครับ อันนี้จะเป็น MacBook Pro Model A2338 นะครับ ลูกค้ามาในการตัวหน้าจอแตกนะครับ อันนี้ช่างได้ทำการเปลี่ยนจอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หน้าตาจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวิธีในการเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นการแกะตัวจอในออกจากตัว body เดิมนะครับ วิธีทำก็คือจะเป็นการแกะขอบยางออกก่อนเลยนะครับ ตามด้วยตัว bezel นะครับน็อตประมาณ10ตัวขันให้หมดนะครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้เป็นฟิล์มนะครับ ของ จอในMacBook ครับ จะเป็นฟิล์มแผ่นแรกนะครับ ตัดในขนาดที่พอดีนะครับ แล้วค่อยๆแซะนะครับ บริเวณขอบจอนะครับ ใช้ความร้อนช่วยหรือว่าตัวน้ำยาลอกกาวช่วยนะครับ เก็บฝุ่นเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับ ประกบจอใหม่เข้าไปนะครับ เทสสักหนึ่งรอบนะครับ ถ้าเกิดว่าจอใหม่ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ประกบได้เลยนะครับ ประกอบเครื่องเสร็จสมบูรณ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่มี macbook นะครับ อาการจอแตกสามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook หรือว่า LINE แอดได้เลยสำหรับวันนี้ช่างขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ